สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ ช่วงนี้เราจะต้องเก็บตัวอยู่ที่บ้านกันหลายๆวันเนาะ บางคนก็อาจจะเบื่อเมนูที่มันกินมันหาง่ายกินง่ายแต่มันก็เดิมๆเนาะ วันนี้ก็เลยจะพาชงเครื่องดื่มแบบชงง่ายๆกินเองที่บ้านได้ ก็เมนูที่จะพาชงวันนี้ค่ะ ก็คือไอซ์มัทฉะลาเต้หรือชาเขียวนมมัทฉะเย็น ส่วนประกอบที่จะต้องมีแน่นอนคือมีนม มีมัทฉะผงมัทฉะที่เราใช้เป็น Starbucks เบียร์ตัวเนี้ยมันก็จะเอาไว้สำหรับชงมัทฉะนมอยู่แล้ว นมเมจิหรือนมอะไรก็ได้ที่เป็นนมสด ก็อยากย้ำว่าตัวเนี้ยให้มันจืดเนาะ อย่าหวาน เพราะว่าตัวเนี้ยเขามีความหวานอยู่แล้ว แล้วก็สิ่งที่เราต้องมีในการช่วยชงก็คือเชคเกอร์ และน้ำแข็งให้มันเย็นเนาะ เพราะช่วงนี้อากาศก็ร้อนอยู่ อ่ะ เราไปดูกันเลยวิธีการชงก็คือเริ่มจาก มัทฉะเบียร์ลาเต้ตัวนี้นะคะ ในกล่องหนึ่งตัวเนี้ยมันก็จะมีประมาณห้าซอง มองเห็นเนาะ เราก็ open ตรงนี้ นี่สามารถฉีกได้เลยนะ สามารถฉีกมือเปล่าได้เลย แล้วก็เราก็จะเทลงไปในเชคเกอร์ของเรา หนึ่งซองต่อหนึ่งแก้ว เทไปให้หมด หนึ่งซองต่อหนึ่งแก้วเทแล้วยังไงต่อ เชคเกอร์ของเรา หาได้ง่ายๆ ใครไม่มีเชคเกอร์ไม่เป็นไรนะ ใช้เทใส่แก้วแล้วก็คนก็ได้ แต่ว่าเราใช้เชคเกอร์เพราะว่ามัน ง่ายกว่าการคน มันจะละลายง่ายกว่า ทีนี้ตัวนี้ของเรามันจะดีตรงที่มี มีระดับ วัดปริมาตร บอกปริมาตรอยู่ เราก็จะเทนมไปที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ถึง สองร้อยมิลลิลิตร แล้วแต่ค่ะ นมที่เราใช้ตัวนี้เป็นเมจิจืดนะ ชอบสูตรนี้ ปึ๊บ อ่ะ อันนี้นี่คือเทไปจนถึง สองร้อยมิลลิลิตร แล้ว ก็ปิดฝา เช็คจ้า คือถ้าคนเอาอ่ะ ก็ใช้ช้อนยาวๆ คนในแก้วก็ได้ ก็คือเหมือนกัน เทผงลงไป อย่าเพิ่งใส่น้ำแข็งนะ ก็แก้วเปล่าๆ เทผงลงไปหนึ่งฟอง เทนมลงไปจนได้ปริมาณที่เราคิดว่ามันประมาณหนึ่งแก้วนี่แหละ อย่าลืมเผื่อที่ให้น้ำแข็ง เผื่อที่ให้คนง่ายๆด้วย คนจนเข้ากัน แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งกินได้ แต่ว่า เมื่อเรามีเชคเกอร์ มันก็จะละลายง่ายกว่า เย่ เห็นไหม อย่างตรงเนี้ยก็ยังเหลืออยู่นิดหน่อยค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะ ไม่เห็นผงละ ก็อาจจะมีฟองอันนี้เป็นธรรมดาของการชงด้วยเชคเกอร์นะ และขั้นตอนสุดท้าย เทจ้า ถ้าคนขี้เกียจล้างแก้ว อยู่บ้านขี้เกียจล้างแก้ว เพราะล้างมือมาเยอะแล้วก็สามารถดื่มผ่านอันนี้ได้เลยนะ เราชอบแก้วสวยๆ โอเค แค่นี้ก็พร้อมดื่ม Enjoy จ้า ไว้วันหลังจะพาชงอย่างอื่นกินเนอร์ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ อยู่บ้านดีๆนะจ๊ะ บาย